สวัสดีเจ้า วันนี้จะพาทุกคนมาเก็บบะเขือนะเจ้า วันนี้จะส้าบะเขือ วันนี้จะมาเก็บบะเขือแจ้นะเจ้า อันนี้เป๋นบะเขือแจ้พลอยเนาะ อันนี้แก่แล้วนะเจ้า เฮาจะเก็บแต่ลูกเหลืองๆ ไปนะเจ้า แม่จะส้าบะเขือแบบเมืองๆ นะเจ้า อันนี้ก็ได้ครบแล้วนะเจ้า มีบะเขือเนาะ มีบะเขือขื่นนะเจ้า อันนี้คือผักจ้ำ แล้วก็อันนี้ก็คือสะเดามาเลนะเจ้า มาถึงขั้นตอนเตรียมวัตถุดิบนะเจ้า มาจ้วยกั๋นหั่นกั๋นซอยเนาะ แม่ซอยบะเขือนะเจ้า บะเขือขื่นเนาะ อันก็ซอยไอ้ไส้ผักนะเจ้า อันนี้เป๋นกะหล่ำปีนะเจ้า จะใจ๊เป๋นปีก็ได้นะเจ้า เฮาก็เอาจะผักมาขยำขยำเนาะ มันจะได้บ่หยาบ มันจะนวลๆ นะเจ้า หรือใผจะบ่ขยำก็ได้นะ ซอยอ่อนๆ ก็ได้นะเจ้า อันนี้สูตรแม่เนาะ เฮาผักตี้เฮาแบบขยำเสร็จแล้ว เฮาก็มาล้างมาซาวน้ำ สักน้ำสองน้ำนะเจ้า แล้วก็สะเด็ดน้ำทิ้งไว้ก็ได้วัตถุดิบเฮาคือผักนะเจ้า อันนี้มาเตรียมเครื่องนะเจ้า เครื่องน้ำแก๋งเนาะ แม่ใส่พริกป่นลงไปนะเจ้า ตามด้วยกะปิ กระเทียม ตามด้วยปลาฮ้านะเจ้า ใส่จ๊อนสองจ๊อนพอประมาณเนาะ ตามด้วยผงชูรสนะเจ้า ใส่นักแซ่บนัก ใส่หลายแซ่บหลาย ผงนัวนะเจ้า 1 ช้อนพูน ใส่ลงไปเลย อันนี้เป๋นถั่วเน่าแคบนะเจ้า เอาไปย่างไปจี่ก่อนเนาะ แล้วก็เอามาใส่ครกตำตวยกั๋นหื้อละเอียดนะเจ้า ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะเจ้า เครื่องแก๋งไอ้ผักยำนะเจ้า อันนี้ก็พักไว้ก่อนนะเจ้า อันนี้ก็มาแกะป๋ากระป๋อง วันนี้เฮาจะยำใส่ป๋ากระป๋องนะเจ้า และอันนี้เป๋นข่านะเจ้า มะข่ามาฟักอ่อนๆ อันนี้บะเขือส้ม เครื่องยำจะเยอะหน่อยนะเจ้า เอามาพักใส่ถ้วยรอไว้เลยนะเจ้า อันนี้ก็เอากระเทียมมาตำนะเจ้า เดี๋ยวเฮาก็จะเอาไปเจียวน้ำมันเนาะ กระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตั้งหม้อกระทะ เจียวกระเทียมนะเจ้า ผัดน้ำมันหอมได้ที่หอมเจียว น้ำมันเจียวหอมแล้วเฮาก็เอาเครื่องลงไปเลยนะเจ้า ไปผัดน้ำมันหอมหอมแล้วสักกำเฮาก็จะใส่น้ำลงไปนะเจ้า ใส่น้ำลงไป เฮาก็ตั้งทิ้งไว้เลยนะเจ้า จ๋นเดือดโบะโละโบะโละแล้วเฮาค่อยมาปดนะเจ้า อันนี้ก็หันมาเตรียมเครื่องต่อนะเจ้า เครื่องยำเครื่องจะเยอะ อันนี้แคบหมูนะเจ้า มาหั่นเป๋นชิ้นๆ พอดีคำเนาะ เอาหอมบั่วมาซอยนะเจ้า ผักป้อม ใบหอม ผักแพว มาซอยฝอยๆ นะเจ้า แล้วก็พักไว้ เฮาจะใส่ต๋อนใก้เสร็จแล้วนะเจ้า อันนี้พักไว้ก่อน อันนี้ก็ผักยำนะเจ้า ตี้เฮาเตรียมไว้ตะกี้เนาะ อันนี้ก็น้ำเดือดแล้วมาปรุงรสปรุงชาตินะเจ้า จางเกลือใส่เกลือ จางผงนัวใส่ผงนัวเนาะ อันนี้สุกเรียบร้อยแล้วก็เอาตักมาพักเย็นนะเจ้า มาใส่กะละมังไว้เนาะ รอน้ำเย็นเสร็จแล้วเฮาค่อยใส่ผักลงไปนะเจ้า อันผักจะสุกเนาะ ผักจะช้ำ มันจะบ่สด อันนี้แคบหมูตี้เฮาหั่นซอยไว้ตะกี้เนาะ เทลงไปนะเจ้า น้ำยำเย็นละก้าเนาะ เฮาก็ใส่ผักลงไปเลยนะเจ้า ตามด้วยต้นหอมผักชีหอมซอยนะเจ้า เฮาก็มาโซะมาคนให้คลุกเคล้าให้เข้ากั๋น ก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า ไอ้ส้ามะเขือแจ้ใส่ผักรวมนะ สูตรไตลื้อนะเจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้เต้าอี้นะเจ้า ฝากกดไลก์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้ออันกับแม่ตวยนะเจ้า สวัสดีเจ้า